สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรใหม่บนเดินดีเดินต่อ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 64 มาแบ่งปันกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ หรือว่า สมาชิกเก่านะคะที่มีเวลาว่าง จะคำนวณไปพร้อมผู้คำนวณ เดี๋ยวเรามาบวกเลขไปด้วยกันโอเคไหมคะ <coughs> ค่ะเรามาดูสูตรนี้กันนะคะ สูตรนี้ใช้คำว่าเดินต่อแสดงว่าสูตรนี้นะคะกำลังใช้งานอยู่ ค่ะ เรามาเริ่มบวกเลขไปด้วยกันนะคะ9บวก4เท่ากับ13 13บวก6เท่ากับ19แล้วก็ใส่9นะคะ9บวก3เท่ากับ12 2บวกอีก1เท่ากับ3สูตรนี้นะคะเราจะบวก3และบวก1ต่อนะคะ <coughs> เลขที่ออก <coughs> ทานโทษนะคะ เราได้เลขบนนะคะก็คือ9 2และ3เลขที่ออกก็คือ6 0 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3บน มานะคะ4บวก1เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวก3เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7เราได้เลขบนนะคะเราได้เลขบนนะคะเด่นบนของเราก็คือ3 6และ7เลขที่ออกก็คือ5 3 8เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3บน มานะคะ8บวก3เท่ากับ11 11บวก8เท่ากับ19แล้วก็ใส่9นะคะ <coughs> 9บวก3เท่ากับ12แล้วก็ใส่2นะคะ2บวกอีก1เป็น3เราได้เลขบนนะคะก็คือ9 2และ3เลขที่ออกก็คือ4 2 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2บน มา2ตำแหน่งนะคะมาทั้งหลัก10และหลักหน่วย ต่อนะคะ 8บวก0เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ10แล้วก็ใส่0นะคะ0บวก3เท่ากับ3 3บวกอีก1เท่ากับ4เราได้เลขบนนะคะก็คือ0 3และ4เลขที่ออกก็คือ2 7 0เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0บน มาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ4บวก8เท่ากับ12 12บวก5เท่ากับ17แล้วก็ใส่7นะคะ7บวก3เท่ากับ10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขบนนะคะก็คือ7 0และ1เลขที่ออกก็คือ7 8 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7บน มาหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะ1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4แล้วก็ใส่4นะคะ4บวก3เท่ากับ7 7บวกอีก1เป็น8เราได้เลขบนนะคะก็คือ4 7และ8เลขที่ออกก็คือ2 7 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7บน มาหลัก10นะคะ5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7แล้วก็ใส่7นะคะ7บวก3เท่ากับ10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขบนนะคะก็คือ7 0และ1เลขที่ออกก็คือ5 7 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7บน มาหลัก10นะคะ6บวก1เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ16แล้วก็ใส่6นะคะ6บวก3เท่ากับ9 9บวกอีก1เท่ากับ10แล้วก็ใส่0เราได้เลขบนนะคะก็คือ9ทานโทษเราได้เลขบนนะคะก็คือ6 9และ0เลขที่ออกก็คือ9 7 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9บน มาหลักร้อยนะคะ 2บวก9เท่ากับ11 11บวก7เท่ากับ18แล้วก็ใส่8นะคะ8บวก3เท่ากับ11แล้วก็ใส่1 1บวกอีก1เป็น2เราได้เลขบนนะคะก็คือ8 1และ2เลขที่ออกก็คือ8 6 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะมา2หลักนะคะ มาทั้ง8และ1 8นะคะมาหลักร้อย1มาหลักหน่วย ต่อนะคะ6บวก0เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ12แล้วก็ใส่2นะคะ2บวก3เท่ากับ5 5บวกอีก1เท่ากับ6เราได้เลขบนนะคะก็คือ2 5และ6เลขที่ออกก็คือ5 1 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5บน มาหลักร้อยนะคะ ต่อนะคะ7บวก7เป็น14 14บวก4เป็น18แล้วก็ใส่8นะคะ8บวก3เท่ากับ11แล้วก็ใส่1 1บวกอีก1เป็น2เราได้เลขบนนะคะก็คือ8 1และ2เลขที่ออกก็คือ7 2 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2บน มาหลัก10นะคะ ต่อนะคะ5บวก5เท่ากับ10 10บวก9เท่ากับ19แล้วก็ใส่9นะคะ9บวก3เท่ากับ12แล้วก็ใส่2 2บวกอีก1เป็น3เราได้เลขบนนะคะก็คือ9 2และ3เลขที่ออกก็คือ2 6 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2บน มาหลักร้อยนะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 64เรามาทำไปด้วยกันนะคะ9บวก0เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ16แล้วก็ใส่6นะคะ6บวก3เท่ากับ9 9 บวกอีก 1 เท่ากับ 10 แล้วก็ใส่ 0 เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขบนนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรใหม่บนเดินดีเดินต่อ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 64 เลขที่ได้ก็คือ 6 9 และ 0 เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รางวัลที่ 1 ของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะ การทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อ ความชอบนะคะ ส่วนบุคคล แล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 64 นี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะคะ ต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เช่นพูดผิดบ้างนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรนี้นะคะหลายๆท่านนะคะ ได้สูตรแล้วนะคะ แล้วก็ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ได้สูตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกัน สูตรนะคะ เราจะใช้หลักแสนนะคะ บวกด้วย10หน้าครั้งที่2 และบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่2 เท่ากับ x ตัวที่1 ได้เท่าไหร่นะคะ บวก1 เท่ากับทานโทษ ได้เท่าไหร่นะคะ บวก3 เท่ากับ x ตัวที่2 และบวกอีก1 เท่ากับ x ตัวที่3 เรามาดูตรงนี้นะคะสำหรับผู้ที่สายตาไม่ค่อยดีนะคะ หลักแสนนะคะคือเลข9นะคะ บวกด้วย10หน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 ก็คือ เลข0นะคะ และบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่2ร้อยหลังครั้งที่2ก็คือเลข7เป็นที่มาของ907นี่คือที่มาของสูตรนะคะ ท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะ และพอมีเวลาว่างนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะ ผิดถูกอย่างไรนะคะ ท้วงติงเข้ามาได้ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะ ได้ลงไว้ให้ นะคะ ตั้งแต่งวดวันที่ 16 เมษายน นะคะ เป็นงวดแรกที่เราได้ลงไว้นะคะ และเขาก็เข้าตลอดมานะคะ จากสูตรใหม่บนเดินดี ก็เป็นสูตรใหม่บนเดินดีเดินต่อนะคะ 12 พฤษภานะคะ เรื่อยมานะคะ จนกระทั่ง 1 สิงหา อันนี้เขาเข้ามาตลอดนะคะ นี่คือสูตรที่เดินจริงๆนะคะ เดินมาตลอดเลย ค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า เรามานับ เขาเรียกนับอะไรนะนับงวดนะคะที่เขาเดินว่าเขาเดินกันมากี่งวดแล้วนะคะเรา เดี๋ยวนะคะตั้งแต่16เมษายนนะคะตั้งแต่เข้า994นะคะ เดี๋ยวเรามานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 8 7นะคะนี่เผนงวดที่10นะคะ11 12 13 14 15 16 17เข้ามาแล้ว17งวด นะคะสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้ว17งวด งวดนี้วันที่16สิงหาคม64จะเป็นงวดที่18เขาจะสามารถเดินต่อได้หรือไม่นะคะ เราต้องใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชม ใช้สติให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้สูตรทุกสูตรนะคะเดินยาวโอกาสหลุดมีไหมมีนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 64นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ